ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามพี่น้อง ไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่8งดเพราะว่าเป็นวันสตรีโลกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ ออก ก็เลยบ่ได้เอาแนวทางให้พี่ให้น้องได้พิจารณากัน บัดนี้ได้เวลาแล้วถึงเวลาแล้วพ่อใจดี สิเอาแนวทางฝากพี่ตอนน้อง ครับ วันจันทร์ที่ 11 พี่น้อง นะครับวันจันทร์ที่ 11 พี่น้อง ลาวพัฒนาเด้อเดี๋ยวใส่วันที่ก่อน วันจันทร์ ที่ 11 พี่น้อง วันจันทร์ที่ 11 มีนาพี่น้องนะครับเนาะ มีนาคม นะครับมีนาคม 67พี่น้อง นะครับมีนาคม 67ได้พี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง ลาว พัฒนา พ่อ ใจดีครับ นะครับ งวดที่แล้วก็แต้มเดียวพี่น้องฟันไป47ออก46พี่น้องนะครับ ฟัน47ออก46นะครับ947เนาะ นะพี่น้องนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งลูดพี่น้อง พี่น้องครับวิ่งลูดเม็ดเดียวคือเก่าพี่น้องนะครับเม็ดเดียวคือเก่า สิบ่เฮ็ดให้พี่ให้น้องผิดหวังพี่น้อง นะครับเม็ดเดียวคือเก่า นะครับเนาะวิ่ง บน ล่างพี่น้อง วิ่ง บน ครับวิ่งบนล่างพี่น้อง ครับบนล่าง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านได้พี่น้องได้บ่ว่ากันเด้อแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง นะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ วิ่งหยังพี่น้อง นะพี่น้องเนาะวิ่งหยังวะติ เดี๋ยวได้เห็น ได้ ชมกันพี่น้อง วิ่ง 3เม็ดเดียวพี่น้องวิ่ง3เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับวิ่ง3เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ วิ่ง3เม็ดเดียวสายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยได้พี่น้องเด้อ นะครับ สายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยให้พี่น้องพิจารณาเอา พี่น้องมักตัวใดก็จัดพี่น้อง อย่าลี่ล่อพี่น้องนะครับบ่ให้ลี่ล่อนะครับเนาะ นะครับบ่ให้ลี่ล่อนะพี่น้อง มักกะจัดขัดกะผ่านแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับ มาเบิง เลข ให้3ตัวเม็ดเดียวพี่น้อง3ตัวเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวเม็ดเดียวคือหยังพี่น้องพี่น้อง สิมักบ่หรือจังใดกะแล้วแต่ นะครับเนาะเพราะว่าพ่อใจดีก็ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณมาได้แบบนี้ก็เอามานำเสนอพี่เสนอน้องแบบนี้งวดที่แล้วก็47พี่น้องออก46 64พี่น้องก็บ่เป็นหยังแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องนะครับ ก็บ่มี ปัญหาหยังพี่น้องนะครับเนาะผู้ใดมักก็จัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งแนวทางพ่อใจดีสิให้ แนวทาง3ตัวเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ3ตัวเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง3ตัวเม็ดเดียว 83พี่น้องนะครับ83หยังพี่น้องว่านะครับ83 835พี่น้องนะครับ นี่คือลาวพัฒนาพี่น้อง835พี่น้อง835ได้พี่น้องเด้อนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกับพานบ่ว่ากัน นะครับ นะครับ835เม็ดเดียวพี่น้องพี่น้องมัก บ่มัก35หรือว่าบ่มักหยังก็สร้างพี่น้องพี่น้องตัดเหรียญได้8338 8558 3553พี่น้องนะครับให้พี่น้องตัดเหรียญเอาก็ได้พี่น้องมักตัวใดแต่พ่อใจดีสิฟัน คือว่าฟันตัวเดียวพี่น้องนะครับ ผิดถูกบ่ว่ากันพี่น้องเพราะว่า ความมัก ความฮัก มักหลายพี่น้อง พ่อใจดีก็เลยตัดสินใจฟันเลยพี่น้องนะครับถ้าเอาหลายคู่หลาย มันก็จังไดล่ะพี่น้องมันก็เป็นหลายอย่างหลายแนวไปนะพี่น้องเนาะก็ได้ตัดสินใจให้พี่ให้น้องถ้าพี่น้องมัก ตามพ่อใจดีก็ ฟันตามพ่อใจดีก็บ่เป็นหยัง ถ้าบ่มักก็ตัดเหรียญเอาเลยพี่น้องตัดเหรียญเอา ตัดเหรียญได้พี่น้องตัดเหรียญได้8338 8558 35และ53พี่น้องนะครับแต่พ่อใจดีสิตัดให้เม็ดเดียวพี่น้อง ตัดให้เม็ดเดียวเลยพี่น้อง นะครับ35เม็ดเดียวพี่น้องมักบ่ครับพี่น้องถ้ามักก็ตามพี่น้องบ่มักก็ บ่เป็นหยังผ่าน แต่ก่อนสิผ่านพี่น้อง เบิ่งแล้ว คันพี่น้องสิผ่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่ก็แล้วกันพี่น้องนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ถ้าสิผ่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดี ผู้นั้นสิมีโชคมีลาภร่ำรวยบ่มีจนพี่น้องนะครับพี่น้องครับจังใดก็อย่าลืมฝากไว้นำแน่กันแล้วกัน วันจันทร์ที่ 11 มีนา 67 พี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับลาวพัฒนาพ่อใจดี วิ่งบนล่าง 3 เม็ดเดียวแขนๆพี่น้องนะครับ 3 ตัว 8 3 5 พี่น้องนะครับเนาะ2 ตัว 3 5 เม็ดเดียวพี่น้องนะครับสำหรับสมาชิกทุนหน่อยพี่น้องนะครับ ผิดถืกบ่ว่ากัน แนวทางมีเข่ามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถสิการันตีได้ว่ามาแน่นอนหรือบ่มาแน่นอน อันนี้เป็นแค่แนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับพ่อใจดีกะมีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกับพ่อใจดีใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ